ยี่สิบบาทกาญจนา ปกตินะคะเหรียญกาญจนาจะไม่ไม่ได้รับซื้อนะคะไม่ได้รับซื้อ เหรียญกาญจนาทุกชนิดราคาจะไม่รับซื้อเพราะจำนวนเขาผลิตเยอะมากค่ะกาญจนาปีสองห้าสามเก้าบางคนจะเรียกกันเหรียญช้างชนช้างนะคะ จำนวนผลิตเขาจะเยอะมาก โดยเฉพาะสิบบาทกาญจนานะจำนวนผลิตนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดล้านเหรียญจึงไม่มีการรับซื้อค่ะ อันนี้ป้านาดูเผื่อจะมีอุ อย่างคุณสุภชัยอ่ะป้านาก็บอกเขาไปแล้วว่ากาญจนาเออเหรียญยี่สิบบาททั้งหมดคือไม่รับซื้อแต่เขาส่งมานี่ป้านาบวกให้นะคะให้คือ ขณะบอกว่าไม่รับซื้อนะแรกได้เท่าหน้าเหรียญเขายังมีน้ำใจส่งมานะคะเขา เขายังส่งมาให้ป้านาป้านาแล้วก็บวกให้ค่ะ ให้เขาเหรียญละบาทสองบาทอะไรเงี้ยค่ะบวกเพิ่มให้ ไม่มีไม่มีเหรียญที่ไม่มีอุณาโลมนะคะก็เป็นเหรียญปกติทั้งหมดที่มีอุณาโลม อุณาโลมคือตรงนี้ เขาจะมีบล็อกที่มีอุและไม่มีอุ เนี่ยค่ะตรงนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะก็ประมาณแบบนี้ค่ะ จากเมื่อก่อนน่ะเคยมีราคาจริงนะคะเหรียญไม่มีอุเนี่ยขายกันอยู่สองสามร้อยบาทแต่ปัจจุบันนี่ก็คือปกติไม่ไม่ ไม่มีอะไรพิเศษ ไม่มีอะไรพิเศษจริงๆค่ะถ้าเป็นเมื่อก่อนนะเหรียญแปลกๆเหรียญอะไรเนี่ย เป็นอะไรที่โอ้โหราคาแพงมากสูงมากนะคะเนี่ยเขาทุกรุ่นนะคะเขาจะมีอะไรที่พิเศษแปลกๆทุกรุ่นอย่างเช่น ครุฑตรงอ่ะเขาก็จะมีสองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าแล้วก็ มีพระเศียรเล็ก อันนั้นก็ราคาหลายหมื่นบาทเนี่ยค่ะเขาก็จะมีพิเศษอ่ะปุ๊บ อ่ะเหรียญหนึ่งบาทเขาก็จะมีพิเศษคือชฎาตรงยอยักษ์นะคะชฎาตรงนี้ตรงยอยักษ์อันนั้นก็เหรียญหลายหมื่นบาทเช่นกันนะคะที่พูดมาเนี่ยคือของมีนะคะเหรียญมีมีจริง มีจริง ยืนยันการันตีได้เพราะในตำรามีในคู่มือมีแจ้งไว้นะคะชฎาตรงนี้อันนี้แล้วแล้วอันนี้เอ่อป้านายืนยันได้เพราะป้านาเคยซื้อขายกันแล้ว เคยผ่านมือนะคะชฎาตรงยอยักษ์ หลายหมื่นบาทถึงหลักถึงหลักแสน นะคะเนี่ยทุกรุ่นจะมีอะไรพิเศษหมดอันนี้ก็จะมี ปีสองสี่ สองห้าสองสี่อันนั้นก็หลายหมื่นบาทนะคะครุฑเฉียงเห็นไหมคะทุกรุ่นก็จะมีอะไรพิเศษหมดครุฑเฉียงครุฑตรงก็สองห้าสองหกอ่าเหรียญกาญจนาก็มีอุณาโลมและไม่มีอุณาโลม หนึ่งบาทห้าบาททุกอย่างนะคะทุกเหรียญเขาจะต้องมี เขาจะต้องมีมีพิเศษของแต่ละรุ่นแต่ละบล็อก ค่ะแตกต่างกันออกไป เนี่ยค่ะ แล้วก็มามาดูเหรียญอื่นๆต่อดูถุงไหนไหนล่ะอ่ะถุงนี้ ถุงนี้จะเป็นเหรียญสิบบาทเนี่ยค่ะเหรียญสิบบาทอันนี้ปกติป้าก็ไม่ได้รับซื้อ